เขาจับศอกไว้มันก็เขาตูดเขามาหากันเถอะเออตูดเขามาแล้วมันนี่ก็ตูดข้างนี้เขามาตูดข้างนี้เขามาบ่ต้องยกมาใส่กันเลย
อ๋อ พี่แจ็คเพิ่น
ตูดตูดแล้วขวามันอยู่ตรงกลางกันบ่นิ้วมือเขาจอดกันแล้วบ่จอดกะตูดมาส่วนมาที่ตั้งลงนี้
เอาตอกฝั่งนั้นพับเข้าไป
พลิก พลิกเอาส่วนตอกขึ้นมานั่นนั่นมันสิสั่นก็กันมานี่เขาตบหัวมันแล้วก็จับหางนี่เอาดึงตัวนี้ลงไป
สวัสดีค่ะพี่น้อง
หื
มาพ้อกับเอ็มอีกแล้วค่ะ จากช่องตาแบงยายลำฟาร์มจ้า
เออเขามันแห้งแล้วก็กู้แล้วบัดน่ะ
มื้อนี้ อั่น ตาแบงพามากู้ข้าวเนาะค่ะ
มันพอกู้แล้วสามสี่เดือนกู้แล้วก็เคลียร์ขึ้นล้านตัว
มืดแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นกู้ยามค่ำ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เลยมากู้ อั่น ส่วนที่แห้งแล้วเนาะค่ะ
แห้งแล้วแห้งพอกู้แล้ว
เนี่ยค่ะ วิธีกู้ข้าวแบบโบราณ ใช้ตอกมัดเอาเนาะจ้า อยู่นาเรานี่บ่ได้ใช้รถเกี่ยว
อืม
เกี่ยวมือแล้วก็มัดเป็นฟ่อนไว้ ตากให้แห้งแล้วก็กู้ มัดเป็นมัดนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเอิ้นกู้ข้าวเนาะจ้า อืม พี่แจ็คเฮ็ดเป็นบ่ เคยเฮ็ดจักเที่ยบ่
โอ้ย เคยเฮ็ดแต่โดนแล้วน้อยน้อยอะ <chuckles>
อยากลองเฮ็ดเบิ่งบ่
เออดีเป็นหยัง
เฮ็ดยากบ่พ่อ
หืม
เฮ็ดยากบ่กู้ข้าว
ไม่ยากดอกง่ายก็ดอกมาสูดเข้าหากันเพราะกำหุ่มให้ขวามันอยู่ตรงกลางนี่ลูบขึ้นมาแล้วก็พลิกทับส่วนตอกแล้วก็ดึงเข้าหากันก็เหยียบแค่นั้นก็ติ้วติ้วแล้วก็จบ
เสร็จแล้วจ้า เฮ็ดง่ายง่ายแต่เอ็มเฮ็ดบ่เป็นค่ะ เอ็มบ่ทันได้เคยลองเฮ็ด
ง่ายๆบ่ได้เฮ็ดยากดอกผู้บ่เคยหั่นก็ว่ายากซะละ
<laughs>
มันก็บ่แน่นละ
พ่อ
หือ
สอนพี่แจ็คแหน่เพิ่นอยากเฮ็ด
อย่าเฮ็ดก็มาเฮ็ดตั่ว
เดี๋ยวสิให้พี่แจ็คลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ พ่อเฒ่าสิสอนลูกเขยเฮ็ดกู้ข้าวเนาะค่ะพี่น้อง
บ่ต้องจับเออท่อนให้ตรงกลาง
โอ้
พลิกลงไล่เนี่ย
โอ๊ย <laughs> พลิกคนละด้านแล้วพี่แจ๊ค
พลิกไล่
เอาถนัดคนละด้านเนาะ <chuckles>
หมุนเป็นบ่ โอ้ มันก็หมุนจั่งซั้น <laughs>
เด้ <chuckles>
ไสโชว์เบิ่ง สิบ่แตกบ่ยามยกขึ้นลาน
เนี่ยนั่นน่ะเขาก็จับตอกไว้เสียว่าเบิ้ง
เนี่ยค่ะ
บ่บิดเบิ้งมันบ่ใส่
มัดข้าวพี่แจ๊ค
เด้
เพียง
<chuckles>
ท่านใส่เพียงจับมัดเข่าหมุน
ไสไปเบิ่งพ่อสิสอน
มาเบิ่งตัวอย่างพอสิเฮ็ดให้เบิ่งเขาจับตอกไว้มันบ่เขาตูดเข้ามาหากันเสียเออตูดเข้ามาแล้วมันนี่ก็ตูดข้างนี้เข้ามาตูดข้างนี้เข้ามาบ่ต้องยกมาใส่กันเลย
อ๋อ พี่แจ๊คเพิ่น
ตูดตูดแล้วขวามันอยู่ตรงกลางกันบ่นิ้วมือเขาจอดกันแล้วบ่จอดกะตูดมาส่วนมาที่ตั้งลงนี้
เอาตอกฝั่งนั้นพับเข้าไป
พลิก พลิกเอาส่วนตอกขึ้นมานั่นนั่นมันสิสั่นก็กันมานี่เฮาตบหัวมันแล้วก็จับหางนี่เอาดึงตัวนี้ลงไปก็เหยียบนั่น
เออมันสิขึ้น
เที่ยวเนียนบันได
มันสิขึ้นมาเท่ากันเลย
<chuckles>
นั่น
ไปลองเบิ่งบัดนี้พี่แจ๊ค <laughs>
เอาซ่อมก็หากันบ่ต้องยกมาใส่กันเออสุดๆเอาวางวางตอกไว้ก่อนเออเฮาเบี่ยงนึงเฮาก็บ่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว ครั้งแรกค่ะพี่น้อง
เออเฮาจับแล้วมานี่พลิกมาทางพี่เออนี่เห็นมันเป็นแผงเออเออมันนี่เหยียบตรงหัวมาบ่ทันได้เป็น
เฮ็ดบ่ทันได้เป็นว่าซั้น อ้าว จับคู่เลยค่ะ โอเค
อือ
เออ หมุนได้แล้ว หมุนคืออยู่
อือ
นี่แหละ
แม่นแล้วว่ะ
มัดที่สอง
<chuckles>
ทรงไคแหน่
<chuckles>
เนี่ยจ้า พากันมาลุยกู้ข้าวเนาะค่ะพี่น้อง บางที อั่น คนใหม่ใหม่ ยุคใหม่ใหม่ อาจสิบ่เคยเห็นเนาะจ้า เพราะว่าทุกมื้อนี้เพิ่นใช้รถเกี่ยวกันซะส่วนมากเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่นาเอ็มนี่ก็คือใช้แบบเกี่ยวแบบวิธีโบราณอยู่เด้อค่ะ
มันเฮ็ดง่ายๆดอกสังเกตว่าพอเฮ็ดจั่งใดนี่
แล้วก็มามากู้อีกทีหลัง
นี่เขาจับข้างนี่จับไว้จั่งซี้หย่อมาหากันแล้วก็หย่อข้างนี่เข้ามาศอกนี่เขาก็วางตรงกลางก็แล้วนี่เขาก็ลูบมาทั้งพี่ก็มาแข้งลงมือนิ้วซี่ก็ต้องชิดตอกเส้นนี่ขึ้นมา
อืม
นี่นี่ดึงตัวนี้พับลงไปเหยียบ นั่นเดี๋ยวเนียนเราแจ้นบันได
<chuckles>
ฮะ แก่นแล้ว
แม่นบ่
เออเออเป็นเป็น
เป็นเป็นเอาลองอีกไสเมื่อกี้บ่ทันได้เห็น
แก่นแล้ว
นี่สังเกตง่ายๆดอก เขาต้อมต้อมมาเสียวางปั๊บแม่นบ่ แล้วก็ตูดตัวนี้เขามาหา มาหาแล้วก็แต่ว่าเขาสิจบกำหุ่มเขาเขายกขึ้นส่วนตอกมันสั่นข้างนึง แข้งลงนี้ เขาเอานิ้วชิ้นมานี้ คุ้มกระตั้งลงนี้ นั่น เขาก็ดึงเส้นสั่นเส้นนี้ก็ทั้งนี้ก็เหยียบ
เหยียบ ดึง
นั่น แล้วก็ติ้ว
แล้วก็หมุน
บิด นั่นก็จบ เบิดไปทางนั้นมีอีกวะ
นี่ว่าทางสิ
อันนี้ก็ไปห้องนั่นท่านแหละ โอ้เดือนว่าไง เพราะว่าจะกู้เขาเจ้ามันเบิดนี่แหละมันก็สิเบิด
เป็นไดค่ะพี่น้อง สงคือบ่จ้าลูกเขยใหม่
ยามมื้อเช้ามันกู้ง่ายกว่านี้
แม่นบ่พี่แจ็ค ลูกเขยใหม่บ่
บ่ใหม่ปานใดเด้อ <laughs>
บ่ใหม่ว่าซั่นน่ะ <laughs>
เดี๋ยวมัน
เพิ่งเคยมาลองกู้ข้าวครั้งแรกเนาะค่ะ
นี่
ตาเอ็มก็หัวแต่ได้มาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นปีแรกคือกันค่ะพี่น้อง
เออ เขาบ่ต้องยกมาเขาเขาใส่หยอกเข้าหากันนะเออ เออ เออพลิกลงปีนไปทางนั้น เขาเขาใส่นิ้วชิดต่อไปแล้วมันก็ไปแล้ว บ่เคยมันก็เป็นเชียงๆอยู่นั่นล่ะ นี่หย่อหย่อแบบที่ว่าเขาบ่ยกเลยเขาหย่อเหลี่ยมนี่มาแล้วก็มาวางตอก หย่อวางวางตอกปั๊บมันนี่ก็มาหย่อหย่อข้างนี้เขา เนี่ยขอมันอยู่ตรงกลาง แค่นั้นยกขึ้นที่นี่
ข้อนี่คือข้อของตอกเนาะค่ะ
ตั้งลงนี่นิ้วนิ้วสิกดปั๊บ นั่นมันขึ้นมาแล้ว เขาก็ดึงไว้จักหน่อยแล้วก็
เอาพี่แจ็ค เอาให้เป็นเลยมื้อนี้
เนี่ย แล้วก็บิด ติ้ว แก้มขอเลาะ
พ่อเป็นหยังคืออั่นกู้ข้าวยามคืน
มันเวลามันหน่อย
อ๋อ
ท่านกู้ยังมึก
ยามมื้อวันก็คือเกี่ยวแม่นบ่
แต่กู้ยังมึกเว้นเนี่ยมันเวลามัน ถ้าเกี่ยวเขานี่บ่ทางนั้น
ฟ่อนข้าวบ่ค่อยมีเด้อค่ะ ข้าว อั่นหญ้าหลายกว่าข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง
นี่ก็ขึ้นมาพี่
สังเกตว่าย่างมานี่มีแต่หญ้า ฟ่อนข้าวก็เลยห่างห่างนะคะ
นั่นเพิ่นขอเสียไว้สวนนี้ที่บ่ ยามมื้อเช้ามันสินิ่มกว่านี้ มันถึกหมอก
อืม
นี่มันกำลังสิถึกหมอกแล้วเลยนี่ นี่ เฮาหย่อมาหากันจั่งซี้ เฮา เฮาบ่ต้องยกมันขึ้น
เอาคือแล้วคือแล้วพี่แจ๊ค
อันนี้ก็หย่อเข้ามาหากัน ขวามันอยู่ตรงกลาง เฮา เฮาสิเน้นลงนี่ก่อน เน้นลงนี่ก็ยกขึ้น นี่ ยกขึ้นก็ตั้งลงก็นิ้ว นิ้วสิชิดขึ้นมานี่ อืม แค่นั้น
อ๋อ
อยู่อยู่นั่นอยู่ <laughs>
อืม
แน่นบ่แน่นเดี๋ยวตอนขนมัดเขาเดี๋ยวรู้กัน นี่จ้าพี่แจ๊คก็เริ่มเฮ็ดเป็นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
แต่ว่าอยู่คูหั้นกับอยู่เทิงนี่หั้นล่ะ พอเขาเจ้าเบิ่งอยู่คูก่อน ตัวห้องนั้นเอามาพี่
ไสน้อพู้นเห็นอยู่ไกลๆแต่ว่าเดี๋ยว
เห็นหุ่งแล้ว
ตาแวงสิไปทางนี้ก่อนเนาะค่ะ มีบ่น้อ
บ่หงาย
มื้อนี้เดือนมืดเด้อค่ะ
พี่พี่อยู่คูพี่
แล้วอั่นเทิงอั่นในบ้านในหมู่บ้านเพิ่นมีงาน เพิ่นสิมีงานบวชมื้ออื่นจ้า บัดนี้เพิ่นก็เลยอั่นพากันเปิดเครื่องเสียงอิหยังกันอยู่ ดังออกมาฮอดนานี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้เบิ่งกันชัดชัดเลยค่ะบัดนี้
อืม วางตอกปั๊บ หย่อมาส่ำนี้ ก็หย่อเข้าหากัน หย่อให้มันเป็นแปะๆ นั่น มันส่วนนี้เราก็ตั้งลงดิน นิ้ว นิ้วชี้เราสิกดเข้ามาหานี่ปั๊บ นั่นมันขึ้นมาแล้วนั่น บัดนี้เราก็เหยียบกองตัวนี้ลงไป อืม แค่นั้น
เสร็จค่ะ
แต่ว่าผมมักกู้ยามมื้อคืนแหละ มันแมงเข้าตาบ่หยังดอก แมงมาตอมไฟมันเลยเข้าตาคน กู้ดีบ่ร้อน
อืม
แล้วก็เฟียงก็นิ่มพอดี นั่น มันจับนั่นง่ายๆดอก นี่แม่เท่าล่ะกู้เขาบ่เป็น
<laughs> เพิ่นคือว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่
โอ้ยเป็นก็ซ้ำเป็น
<laughs>
บอก
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่เดะล่ะแม่น่ะ
เออเฮ็ดเป็นจั่งซี้ล่ะแต่ว่าแม่นางนี่แน่นอนล่ะ
กำลังเว้าถึง
มันบ่ได้ผัวเพิ่นยากเลยล่ะนี่
ยายลำกับยายนางค่ะ
เออเราบ่ต้องยกเราหย่อๆเข้ามากันวางตอกกลางเลาะหัวมันน่ะ
เพิ่นเป็นพี่น้องกัน
หย่อทางนี้เข้ามาก็แบบที่ว่าบัดเราสิยกเราเน้นลง เน้นลงให้ตอกทั้งทั้งเข่งกับพลิกนิ้วชี้เราสิกดขึ้นมานี่ นั่นมันขึ้นมาแล้วน่ะ กดขึ้นมาเราก็รับเอา อันนี้ก็เหยียบหัวมัน แค่นั้น มีอีกบ่ มีต้องอยู่ไปอยู่ทางพุ่น ไปหาต้นทำสาพุ่น อันนี้มันห้องนี่เนี่ยขนมันน่ะ
อืม
ห้องนี่ขนมันนี่เดี๋ยวอื่นจัง
ไปพี่แจ๊ค
อื่นจังว่ามัน
เนี่ยค่ะ
ที่มันอยู่ที่ก้อนของ
ย่างตามหาฟ่อนข้าว โอ้ย รกคัก ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ อั่น ถ้ากู้ข้าวบ่ทันได้เป็นน่ะ เอ็มว่าเฮ็ดเป็นเลยค่ะ ตาแบ่งสอนอย่าง อย่างละเอียดเลยเนาะ ให้เบิ่งชัดชัดเลยค่ะพี่น้อง เอ็มก็บ่เคยมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดดอกหวา อันนี้ก็หัวแต่ครั้งแรกคือกันจ้ะ เห็นอั่นเพิ่นกู้ข้าวอยู่งมงมอยู่ผู้เดียวเนาะ
หย่อเข้ามาหย่อเข้ามาหากัน
ก็เลยฟ้าวย่างมาลงมาเบิ่ง สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำเนี่ยล่ะค่ะ
แบบที่ว่าส่วนต่อครั้งนึงเท่าดินเท่าดิน นี่เขารับเอา อืม นี่พัดลงไป เหยียบ นี่แหละหนาเข่าเลย นอนบ่เห็นบ่มี นี่ก้อนนึงนั่นเลย นั่น ท้องมันเป็นอยู่หัน ท้องมันอยู่หันท้องนี่
ข้าวเจ้าเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นข้าวเจ้าที่ อั่น หว่านคือกันนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นหมากบ่งาม หญ้าขึ้นหลายกว่าข้าวเนาะค่ะ เบิ่งฟ่อนข้าวน่ารักบ่จ้า น้อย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 
อื่นจังเบิ่งไหมหาบ่เห็นต้นโพ เรียนไงคือบ่แจ้ง
คลิปนี้ก็เฮ็ดให้เอ็มได้ความรู้นำ คือการกู้ข้าวนี่บ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ชายเฮ็ดเนาะค่ะ ผู้หญิงก็เฮ็ดได้คือกันจ้าพี่น้อง อย่างยายนางเพิ่นก็กู้ข้าวเองตลอดเดะค่ะ ยายนางนี่เพิ่นเป็นพี่สาวของยายลำค่ะ นั่นล่ะ
โอ้
โอ้ย มัดข้าวมัดนี้คือน้อยคักแท้
มันวางบ่พอตัวนี้ มันต้องหกกำหกกำขึ้นไป มันก็สิบ่พออีกแน่โอ้ย
ช่วงนี้ข้าวห่างมั้งตา
ยายตัวเกี่ยวนี่
ยายเกี่ยวเพิ่นนั่นก็สิย่างไกลตั่วจ้ะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดกำฟ่อนน้อย ข้าวบ่ค่อยมี
ต้องอยู่
เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนค่ะ ว่าเบิดไปฟ่อนข้าว
ที่ปัญหาที่ โอ้ยเอาความไป ยามมื้อเช้าก็กู้ดีคันหมอก หมอกบ่แรงคันหมอกแรงหลายก็ หมอกแรงหลายก็เปียกก็กู้ดีคือกันล่ะ
สมัย สมัยแต่กี้
ส่วนหลาย
เพิ่นตัดเอา
เอากู้ยามมื้อเช้า
ต้นข้าว
อ๋อ แม่นอยู่พี่แจ๊ค แต่ก่อนน่ะต้นข้าวยาวยาว
อืม
ตอนที่น่ะเป็นเด็กน้อยก็คือกัน ก็คือ อั่น ต้นข้าวยาวยาวเพิ่นตัดวางแหม ตัดเอาแบบว่าเอา เอากุ เอา เอาต้นข้าวเป็นแนวมัด
แต่ว่าต้องกู้ยามมื้อเช้าจั่งสิเจอหมอก
จ้า
ต้นข้าวจั่งสิ มันจั่งสิมั่นนะ
อือ
แต่ว่าเวลาเพิ่นกู้เพิ่นต้องเอาขึ้นจั่งซี้แล้วเพิ่นก็หมุนหมุนจั่งซี้ สมัยแต่กี้ <laughs>
<laughs>
เพราะว่าอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นพาเฮ็ด <laughs>
เทคนิคของ ของพ่อทางร้อยเอ็ดอะเนาะ
แม่น
อันนี้เทคนิคของพ่อทางขอนแก่น เพิ่น เพิ่นสอนจั่งซี้เนาะ ก็คือเอ็มก็หัวแต่เคยเห็นนี่ล่ะค่ะ น่าจะเบิดแล้วมั้งตา โอ้ เหลืออยู่ตรงนั้นบ่ค่ะ
เหลือพู้น
เราเอา อั่น มาเปิดแฟลชถ่ายเนาะค่ะ แมงหลายหลาย แมงบินไปบินมาอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นวิธีกู้ข้าวเนาะจ้า เอ็มก็เว้าคือเก่านี่ล่ะ เว้าซ้ำไปซ้ำมา เทิงเอ็มก็ย้านพี่น้องรำคาญเนาะค่ะ อ่า เอ็มอะอยากเก็บ story ทุกเรื่องราวที่ตาแบ่งกับยายลำเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะ เอาไว้ท่าให้ลูกให้หลานเบิ่ง โดยเอ็มเก็บผ่านช่อง YouTube นี่ล่ะเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้องที่อยู่ทางอื่นทางไกลได้เห็นวิถีชีวิตของพวกเราเนาะค่ะ ก็ได้เห็นไปนำกันเลย บางหม้องอาจสิหาเบิ่งยากแล้ว แต่ว่าอยู่นาเราก็ยังเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดวิธีนี้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เหลืออีกสองมัด เดี๋ยวพี่แจ็คกู้มัดนั่น ตาแบ่งกู้มัดนี้ก็แล้วพอดีเนาะค่ะ พอดี อั่น เพิ่นกู้ยามค่ำก็เลยทรงมืดแหน่ จั่งใดก็เอ็มก็สิขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามเบิ่งเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆของพวกเราเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ไว้ให้เอ็มกับครอบครัวแหน่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า เดี๋ยวเอ็มก็สิถ่ายให้พี่น้องลงเบิ่งเรื่อยๆ ตากับยายเพิ่นพากันเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะ หมู่เอ็มก็มือใหม่เนาะ ก็สิให้ตากับยายเพิ่นก็สอนนั่นสอนนี่หลายอย่างอยู่ ก็สิพยายามเก็บเรื่องราวไว้ ออกมาเป็นคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามชมนำกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่เก็บกู้ตอนสุดท้ายเนาะค่ะ เพิ่นก่อน
ยืนยังเฮ็ดไหม หญ้ามัน เฮ็ดให้ละ
ไป